เฮ้เฮ้เจอกันอีกแล้วค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกท่านนะคะ ก็วันนี้ฟ้าจะเคลียร์บัญชีทั้งหมด <coughs> อันนี้ก็คือถ่ายวันนี้แหละ จะเคลียร์บัญชีทั้งหมดเลย แล้วก็ที่สะสางเอาไว้ก็คือวันเกิดฟ้านะคะ เป็นวันเกิดที่ 6 มีนาเดือนนี้แหละ ก็ นาโนน้อยพัน นาโนนะคะ เพื่อนของฟ้าก็ชนะดีน้อยพัน ชื่อ กุ๊ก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  โอเค <coughs> เขาได้ไปญี่ปุ่นแล้วเขาก็ได้ซื้อ เป็นโมเดลญี่ปุ่นมาให้นะคะ ซึ่ง ฟ้าเป็นโอตาคุ คือแบบว่าฟ้าชอบพวกของญี่ปุ่นอะไรอย่างเงี้ย เพลงก็ร้องของญี่ปุ่น อะไรพวกนี้ฟ้าเป็นคนที่ ในประเทศที่ชอบที่สุดคือญี่ปุ่น ในทั้งโลกเลยเนี่ย ประเทศที่ชอบที่สุดคือญี่ปุ่น แต่ไม่ใช่ประเทศไทย ไม่รู้เหมือนกันนะทำไมนะ เกิดมาเป็นโอตาคุมันก็แบบลำบากใจวะ โอเค เดี๋ยวเราจะมาดูกัน อันนี้ฟ้าไม่รู้เหมือนกันนะ ฟ้าจำชื่อไม่ได้ว่ามันคือตัวอะไร แต่ว่า เอ้ย น่ารัก หน้าตาเขาน่ารักดี ชิ้นส่วนฟ้าไม่อยากให้มันหายเลยอะ หายไป <laughs> เศร้ามาก นี่กัน ทีเด็ดเว้ย เฮ้ย เขาละเอียดมาก อ้ายกางเกงในสีชมพู ละเอียดมาก โอเคนะ นี่จะเป็นขาเรามาต่อให้ดูเลย อันนี้ฟ้าจะมารีวิวของเขาวันเกิดเป็นโมเดลที่ นาโนหรือว่ากุ๊กกุ๊กกุ๊กเขาให้มานะคะ นาโนห้ามเอาคืนนะ จะบอกให้ เราแค่บอกว่ากุ๊กกุ๊กกุ๊กนะ ยังไม่ได้พูดนะ เดี๋ยวเถอะ โอเค เราจะมาประกอบให้ดูในชุดมัดคอตของเขาเลย เป็นชุดนี้แทนนะคะ เราจะใส่เป็นชุดนี้ เขาจะมีให้เป็น2ชุดนะ มี2เป็นชุดใส่เล่นกับชุดนี้นะคะ เราจะให้ใส่ชุดทำงานไม่ก็ชุดนักเรียนนี่แหละ ไม่รู้ว่าชุดอะไร นี่คือกระโปรงนะ โอเค ตอนแรกตอนที่เขาได้ให้มานะ ฟ้า เอาใส่ไว้ในกระเป๋า เล็กของกระเป๋า สะพายข้าง แล้วทีนี้ฟ้าก็ <gasps> จำไม่ได้เว้ย ตามหาตั้งนาน <laughs> จะร้องไห้ หาไม่เจอ แต่พอมารู้ว่ามันอยู่ เพิ่งนึกได้ เอ๊ะ เดี๋ยว อ๋อ หามือไม่เจอ พอมานึกได้ อ๋อ อยู่ในกระเป๋าเลยนี่ใจหายเลยโล่งอกไปที สวยเนาะดูสิแค่นี้ก็สวยแล้วว่า แต่ของนาโนนะคะมี หรือว่ากูกูเขามี เจ้าตัวของฮาซึเนะมิคุ ซึ่งอยากได้มาก ฝาข้างใครฮาซึเนะมิกุนะ โอ้ยเจ็บมือ ส่วนผมเขาก็จะมีให้ต่อหลายแบบเลยก็มีแบบเดียวนั่นแหละแต่ว่า เรามาต่อให้ดูกันคร่าวๆนะเดี๋ยวคลิปจะยาวเกินไปเราจะต่อให้ดูแค่ นี้เป็นชุดหลักของเขาพูดง่ายๆว่าชุดหลักอาการของตัวละครนี้นะคะ อันนี้ใครรู้ว่าชื่ออะไรบอกชื่อได้นะนาโนอ่ะบอกชื่อได้นะดูสิผมหลังสวยมาก ความจริงต้องต่ออีกแหละหัวเถิกหัวเถิก หัวเถิก แต่หัวเถิกก็น่ารักนะ ใส่ผมก็น่ารักน่ารักหมดเลยอ่ะคนสวยก็ทำอะไรก็ดูดีไปหมดเลยแหละนะ เศร้าแป๊บตัวเองไม่สวยเนี่ยดูสิ รายละเอียดเขาดีมากนะคะ อ่ะ นี่นี่นี่ เรียบร้อยทรงผมได้แล้วนะคะ ด้านหลังได้แล้วกางเกงในพร้อมค่ะพร้อม ตาดา นี่เขาก็จะให้ฐานรองมาด้วยนะคะ เด็กก็ถือว่าสสางบัญชีของขวัญวันเกิดเรียบร้อย นี่ อย่าพูดมากนะจ๊ะ ใครรู้ว่ามาจากอนิเมะเรื่องอะไร ฟ้าจำได้อยู่ว่ามา ฟ้าจำได้อยู่ว่าฟ้าเคยดูแต่จำไม่ได้ว่าอนิเมะเรื่องอะไรแล้วก็ชื่อว่าอะไรนะลืม ถือว่าดู ตอนนี้ลืมก่อนหมดเลยที่ยังจำได้ก็เป็นSword Art Online Love Live งำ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  High School DxD อ๋อน้ำลายกระเด็น งำ ช่างมันเถอะค่ะโอเค เราก็ต้องชำแหละออกมาเหมือนเดิม คือที่ถามว่าทำไมต่อแล้วไม่เอาไปวาง ประเด็นคือว่า ไม่มีที่วางค่ะ นี่แหละคือประเด็นไมโครบล็อกฟ้าก็วางพื้นที่เต็มหมดแล้ว ไมโครบล็อกก็คือตัวต่อค่ะ อันนั้นฟ้าเอาไปวางตรงชั้นบนด้านล่างชั้นล่าง ไปวางที่เต็มหมดแล้วอันนี้ฟ้ากลัวมันหายรักมากเลยตัวเนี้ย รักมากว่า5 นาทีแล้ว ก็กลัวมันหายอะเนาะก็เลยแค่นี้แหละแค่นี้แหละแค่นี้แหละ ก็เลยไม่กล้าเอาไว้ฟ้าจะซื้อตู้ใส่แล้วก็ พยายามหาซื้อเจ้า โมเดลแบบนี้มานะคะ อันนี้ฟ้าตามหาโมเดลที่มันน่ารักอยู่คือ ไปตลาดแล้วเห็นแต่ไม่รู้เขามาต้องโชว์ธรรมดาหรือว่าขายเขาไม่มีบอกราคาด้วย แล้ว ไม่ได้ซื้อ โอเคก็ บ๊ายบาย